กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนหา Badge อีกอันหนึ่งนะครับที่อัปเดตมาในอัปเดต สี่จุดห้า นะครับผมมันก็มีชื่อว่าอัปเดต Watch นะครับผมแล้วก็ ซึ่งมันก็มีชื่อว่า Watch นะผมก็เป็น Badge ที่ ซึ่งมันเป็น Badge ที่ถือว่าทำยากไหมก็ยากระดับหนึ่งนะครับ ผมใช้เวลาทำในวันเดียวชมคิดดู ก็คือ Badge อันนี้ผมเราจะได้ตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเนี่ยผมบราวเทสโคปนะครับก็คือ Enchant นั่นแหละครับโอเคก็กดซื้อครับผม นี่ครับผมนะก็เป็นโฉมหน้าโมเดลของพี่แกนะครับซึ่งรู้สึกว่าเดินอืดมากนั่นเองนะต้องกด shift ด้วยนะเนี่ยโฉมเดินอืดมากครับผมนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีรูปแบบการโจมตีที่ถือว่าเยอะมากผมเป็นตัวที่ skill เยอะพอสมควรนะสำหรับ บาวเอ่อ Telescope นั่นแหละครับผมนะซึ่ง ก่อนที่จะไปเริ่มนั่นเองครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมนะโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาแล้วก็จะไปสอนหาเลยครับผมนะ ขั้นตอนแรกครับผมก็ตามผมมาเลยครับชม อย่า โอเคครับผมนะแล้วก็จะเจอกับเจ้านี่ครับผมนะก็มันมีชื่อว่า ซัสโฟน นะผมนะนี่ครับผมก็จะเป็นโทรศัพท์อันนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นรูปของ เอ่อเทสลาวูแมนเองนะครับซึ่งตามฉายาพี่แกเลยข้างรักนะครับไม่รู้ทำไมเรียกข้างรักกันแต่ผมชอบเรียกว่าตัวนี้ว่าบาวคาเมล่านะครับผมไม่ค่อยอยากเรียกว่าข้างรักเท่าไหร่ โอเคผมนะพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ teleport ไปครับผมนะไปอีกด่านด่านหนึ่งนะครับ เนี่ยผมก็เราจะได้เล่นเป็นตัวละครอัปเกรดเทสลาวูแมนนะครับผมนะซึ่งมันบังคับให้เราเล่นเลยนะครับแล้วก็จะมีสนทนาเล็กน้อยนะครับ ผมก็ไม่ต้องสนใจครับผมนะ นี่ก็จะเป็น ภายในด่านคร่าวๆซึ่งด่านนี้เราต้องตบ Skibidi Toilet ถึง สี่ห้า ตัวด้วยกันเองนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้เลย โอเคผมไม่ได้เล่นนานผมลืม ผมลืมได้ไงว่าต้องกดคลิกด้วยนะโอเคครับผม เนี่ยผู้ชมครับ รีครับผมโหดมากครับผมนะสำหรับตัวตัวนี้เลือดอยู่ที่เจ็ดร้อยนะก็บางมากนะ ผมก็ระวังแนะนำให้ระวังให้ดีครับผู้ชมนะ บอกเลยว่ามันยากตรงที่เราต้องสู้กับบอสข้างรักเลยนะก็นั่นแหละครับปัญหาหลายๆคนที่ประสบปัญหาเลยคือสู้บอสข้างรักไม่ได้ผมนะหลายๆคนก็ผ่านนะ เอฟ ซี ผม โอเคครับผมปาดปาด ปาดเลยครับ เฮ้ยไม่ตายโอเค ไปหวันซะไอ้น้อง โอเคผมเราก็มาถึงแล้วนะครับก็เป็น บอสข้างรักนะครับแต่ว่าผมขอยืนแอบแอคแอคก่อนนั่นเองนะก็ ไม่ได้ยืนแอคอะไรหรอกนะผมไม่คิดจะทำปกคลิปหรอกเนี่ยผมเราก็จะสนทนากันเล็กน้อยนะครับก็ช่างมันเถอะครับผมไม่รู้มันคุยอะไรเหมือนกันนะอารมณ์แบบข้างรักผมไปอยู่ฝ่ายมืดนะครับแล้ว ตัวของ Tesla Woman ก็จะมาตามมาเนี่ยครับซึ่งวันนี้จะเลือดที่ สามพัน นะครับก็เป็นตัวที่ถือว่าสู้ยากพอสมควรนะผู้ชมแบบว่าผมเลือดลดเลยเหรอ ซึ่งบอกเลยครับว่า เล่นยากมากผมนะ อันนี้ผมเล่นใน พี ซี นะก็อาจจะเล่นง่ายหน่อยนะถ้าเล่นโทรศัพท์จะเล่นยากมากเลยนะครับยิ่งโทรศัพท์ใครไม่แรงคือโอ้ยากมากทุกคน โอ้ เนี่ยเราต้องระวังพี่คาร่าให้เดียวเพราะพี่แกเนี่ยคือแบบจะโผล่มาพี่พิวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าผมนะ เนี่ยครับผมเราต้องรักษาระยะผมนะก็เวลาเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าให้รักษาระยะพี่แกไว้ซึ่งมันจะมีจังหวะที่พี่แกพุ่งมาผมไม่แนะนำให้ใช้ skill dash มั่วซั่วนะเราต้องใช้จังหวะที่พี่แกเนี่ยเข้ามาใกล้เราจริง เนี่ยผมจะจอเนี่ยคือเราเนี่ยผมเราถอยเลยแล้วก็เนี่ยผมกด skill Q ครับผมนะแล้วถ้าไม่รู้มือถือมันไม่รู้ skill อะไรเหมือนกันนะมือถือ เนี่ยผม โอเค เราก็พยายามสู้พี่แกผมนะพยายามเลี้ยงผมนะอย่าอันนั้นนะแล้วก็ถ้าถืออย่างนี้ผมเนี่ยเราก็ตีเคาน์เตอร์ไปผมนะถ้ามันเป็นลูกบอลอันนี้นะครับซึ่ง เอฟ ซี บอกผมมาครับนี่ครับผมเราสามารถกระโดด double jump ได้ครับผมหรือไม่เราก็กด F ได้ครับในการ dash หลบได้เอง แต่ผมโสดเนี่ยผู้ชมผมโสดพอสู้กับพี่แกได้ว่าแต่ว่าในผมไม่โสดพอครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากผมนะสู้ก็ถือว่าง่ายนะบอสข้างหลักเป็นบอสที่จับทางง่ายผู้ชมนะเนี่ยผมพอมันจะใส่เราเราก็หลบเลยนะเนี่ยเราพยายามจะไปหาเรื่องพี่แกเราก็ยิงไกลๆปิ้วๆใส่ไปครับผมพอพี่แกปล่อยลูกบอลมาแล้วก็เอาเคียวอะไรตีเอามีดเอาเคียวตีก็ได้แต่บอกว่าเขาเคียวดีกว่า แนะนำว่าใช้เคียวสู้ดีกว่าผู้ชมนะ โอเคผมอาจจะสู้ไม่ชนะนะเพราะผมก็ไม่ได้อยากจะแอคหรอกครับว่าผมเก่งพอซึ่งผมบอกว่าผมเล่นสามรอบนั้นในการผ่านนะไม่เชื่อถามคนดูได้เลย ผมไม่ต้องทำอะไร <laughs> ดีครับผู้ชมก็ประมาณนี้ผมนะสำหรับวิธีสู้บอสแล้วก็ใครที่สามารถเอาชนะบอสได้ก็ถือว่าคุณเก่งพอสมควรนะอันนี้ผมก็ชนะได้แบบงงๆโอเคผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปคลิปนี้นะผมสำหรับที่ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมนะช่วยกันมาคอมเมนต์เยอะๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอคนดู หนึ่งพัน คนอีกเช่นเคยนะครับเพื่อที่จะทำให้ ผมได้ลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่มีคอนเทนต์เท่าไหร่นะก็มีแหละนะแต่ก็จะอยากจะถามคนดูมากกว่าอยากให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรนะใน แต่ละ map นั่นเองนะก็อาจจะมีเกมอื่นมาปนบ้างนะก็แนะนำว่าก็ขอว่าดูหน่อยเถอะเอออีกเกมอื่นเนี่ยผมตั้งใจทำมาก ล่าสุด Wuthering Waves ที่กูไลฟ์สดพวกมึงก็ไม่ค่อยเข้ามาดูพวกมึงไม่รู้จักกันคือ คือมันไม่คือไงอ่ะคือคนในเกมไม่คือคนใน เอฟ ซี เราไม่ค่อยรู้จักเกมพวกนี้เว้ยเพราะงั้นผมเลยต้องพยายามที่จะดึงคนที่รู้จักเกมนี้ให้เยอะที่สุดนะ วิธีทำให้ช่องเรามันหลากหลายหน่อยนะผมก็เป็นคนที่ชอบลงหลายๆแนวนะคุณผู้ชมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มากผู้ชมนะก็มาสอนหา Badge อันนี้ครับผมนะก็อาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่เห็นนะผู้ชมนะสำหรับใครที่ถามผมว่ามันทำยังไงนะ เองนะโอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ